ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของมาก่อนค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดเราก็เลยจะไปทะเลค่ะ เย้ หลังจากที่เราไม่ได้ไปทะเลนานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะไปทะเลไปใกล้ๆค่ะ ไปแค่จังหวัดชลบุรีก็คือพัทยา แต่วันนี้เราจะไปหาดจอมเทียนเนาะ ก็เดี๋ยวรอพี่มารับ แล้วก็เราจะเดินทางไปกัน จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนาะ อาจจะเป็น vlog สั้นๆ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก ก็เก็บภาพความสนุกความประทับใจอะไรเงี้ยมาฝากกัน เดี๋ยวเราว่าไปเจอกันที่พัทยากันเลยไปเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศร้านนะคะ
เนี่ยมองไปเห็นทะเลเลย แต่ว่าเมื่อกี้เราก็นั่งตรง ตรงนู้นแหละ แต่ว่าฝนมันตก ก็เลยย้ายเข้ามาอู้ขาวๆนั่นคือทะเลค่ะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังรอข้าวนะคะ หิวไหมคะ หิวไหมคะ หิว หิวไหม
หิวมากเลย
นี่ตอนนี้นะคะเราได้มาได้อาหารมาแล้วแต่ว่ายังได้ไม่ครบ อันนี้จะเป็น ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ส่วนนี้จะเป็นต้มยำรวมมิตร เดี๋ยวรอกับข้าวอีกสองอย่างมาส่ง หิวแล้ว หิวมากๆเลย นี่นะคะเรากำลังจะเข้าที่พักเรามาพักที่จอมเทียนพลาซ่าเรสซิเดนต์เนาะ เดี๋ยวขอให้เข้าไปเช็คอินก่อน ไป ไปครับ ว้าว ห้องที่เราพักจะเป็นห้องแบบ สองห้องนอนนะคะ แบบนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องพักของเราเย้ มีทีวีน้อยๆให้เราด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงของเรานะคะ เขาก็จะมี เก้าอี้มานั่งให้เรานั่งรับลมตรงนี้ ว้าว ท้องฟ้าสดใสมากค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนของพี่วิว ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่น living room เนาะ ระเบียงตรงนี้ก็มีมานั่งเหมือนกัน ให้เราไปนั่งรับลมข้างนอกได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เขาก็จะมีชากาแฟน้ำดื่มนะคะ แล้วก็เตาไว้สำหรับอุ่นต้ม แล้วก็จะมีซิงค์ตรงนี้นะคะ ห้องพักนี้นะคะ เราจองมาในราคาหนึ่งร้อยสิบไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทรวมแวตแล้วนะคะ ก็จะได้ห้องใหญ่มากแบบนี้ อันนี้เรากำลังจะไปทะเลค่ะ ไปชายหาดกัน <laughs> จากที่พักนะคะ เราเดินไปหาดได้เลย ทุกคนเห็นไหมไรๆตรงนู้น ต้นไม้นั่นคือหาดเราก็จะเดินไปหาดเลยครับ ว้าว ทุกคนคือตอนนี้หาดบางแสนนะคะ เอ้ยไม่ใช่บางแสน หาดจอมเทียน เขามีการแบบคลีนนิ่งใหม่แล้ว ก็คือตอนนี้น้ำใสมาก ดูดิบรรยากาศดีมาก ทุกคน คือ เมื่อกี้ไปเล่นบานาน่าโบ๊ทมา <coughs> น้ำเข้าปาก <coughs> โดน <coughs> ลืมเอากล้อง GoPro มาก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ แต่แบบพี่เขาเราเล่นเป็นครึ่งชั่วโมงหกร้อยเนาะพี่เขาลดราคาให้จากแปดร้อยแล้วก็แถมไปรอบนึง สภาพ
ตอนนี้นะคะเรา แวะมาทานส้มตำนะคะ ที่ร้าน ตำ ตำตำดอกตำแก้วนะคะตำดอกคำแก้ว ดอกคำแก้ว ตำลำยำ ตำลำยำ <laughs> ดอกคำแก้วตำลำยำ
อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมก่อนนอน <laughs> ดูพี่ๆเขาวางกัน ดู ใครจะไปเล่นได้คะเนี่ย
Good morning ค่ะทุกคน เช้าแล้ว เสียงอะไรอ่ะเมื่อวานเล่นน้ำเยอะเกิน เอ้ยเล่นน้ำเยอะเกินด้วยน้ำเข้าปากแล้วก็แหกปาก อากาศดี เฮ้ยเราไปดูคนอื่น ไปดูคนอื่นกัน ไม่มีคนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันคะเนี่ย ดูสิ
เย้ ทุกคนค่ะ เฮ้ย ถึงกรุงเทพแล้ว เย้ โอ้ยเพลียมากเลย ก็ หลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะคะ เราก็ไปแวะกินข้าวแล้วก็กลับกรุงเทพเลยไม่ได้แวะที่ไหน มาก่อนก็เลยไม่ได้เก็บภาพอะไรมาให้ดูกัน เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกไปจากเดิมเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นทริปสั้นๆหนึ่งวันหนึ่งคืนก่อนเก็บข้าเก็บข้าว เก็บภาพมาฝากให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับไปนอนก่อนไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาก่อนด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย